แรงก็ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ แล้วก็ ดำ นี่นะครับหลังจาก ทาแลกเกอร์แล้ว สองเที่ยวนะครับทาเชลแลกทาแลกเกอร์แล้วสองเที่ยวแล้วก็มาเก็บโป๊นะครับทีนี้จะเก็บโป๊นะครับ เดี๋ยวผมจะผสมดินโป๊น้ำเพื่อที่จะโป๊นะครับ นี่ครับ ก็มีดินสอพองนะครับ ฝุ่นดำแดงเหลืองนะครับแล้วก็วานิชนะครับเพื่อที่จะผสมดินโป๊นะครับแล้วก็น้ำนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ขั้นแรกก็ ใส่ ฝุ่นเหลืองลงไปก่อนนะครับ ฝุ่นเหลืองเยอะๆหน่อยนะครับ เอาเหลืองใส่ลงไปก่อนเลยครับเอาอ่อนลงไปก่อนเลยสีอ่อนลงก่อนครับ ดำแดงใส่ทีหลังนะครับ คลุกให้เข้ากันก่อนนะครับ ให้ดินมันอิ่มกับฝุ่นเหลืองก่อนนะครับ เดี๋ยวดำแดงใส่ทีหลังนะครับ ใส่น้ำ ใส่น้ำเปล่า เติมดินสอพอง การผสมดินโป๊สีธรรมชาตินี้ใส่เหลืองลงไปก่อนนะครับ ให้อิ่มก่อนให้อิ่มเหลืองก่อนนะครับแล้วค่อยเติมดำขุ่นดำกับขุ่นแดงลงไปนะครับเติมขุ่นเหลืองลงไปก่อนนะครับ ครับพอเราตีเข้ากันแล้วทีนี้เราก็ ใส่เหลืองแดงนะครับ แดงไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ แล้วก็ ดำ นะครับ แดงต้องใส่เยอะนะครับแดงกับดำ เหลืองใส่เยอะได้นะครับแต่ว่าแดงกับดำนั้นค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆปูไปนะครับ ถ้าใส่ทีเดียวให้เป๊ะเลย กลัวมันจะเข้มเกินไปนะครับ ดินโป๊เราไม่ต้องเข้มมากก็ได้นะครับเพราะเราจะแต้มอยู่นะครับ ขาดอะไรเราค่อยเติมนะครับ เติมแดงไปอีกครับ เพราะ ไม้จะออกแดงหน่อยนะครับ แดง แล้วก็ดำ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ ทำการวานิชนะครับ ใส่วานิชเงานะครับเพื่อที่จะให้มันยึดเกาะนะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับถ้าใส่มากไปเดี๋ยว ก็ขึ้นอยู่กับดินโป๊ของเราว่าเยอะหรือน้อยนะครับถ้าเยอะก็ใส่เยอะได้ถ้าประมาณนี้ก็ใส่ประมาณนี้พอนะครับเพราะว่าถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะแข็งนะครับมันขัดยากนะครับ ใส่วานิชแล้วก็ ชื่อ เรียบร้อยนะครับการผสมดินโป๊ สีบานธรรมชาติ ครับ โป๊นะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ พอโป๊เสร็จเดี๋ยวมาขัดนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ว่าเก็บโป๊เสร็จนะครับ ก็ขัดดินโป๊นะครับ แต่บานไม่ค่อยมี ที่โป๊เยอะเท่าไหร่นะครับ โป๊เฉพาะร่องกับรอยหัวตะปูนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะตามริมตะเข็บนี้นะครับ เก็บโป๊แล้วก็ขัดนะครับ แล้วก็ทาแลกเกอร์นะครับ ทาแลกเกอร์เคลือบนะครับ อีกสักรอบสองรอบนะครับนี่นะครับ หลังจากนั้นก็จะมา แต้ม ว่าตรงไหนที่มัน ดูไม่สวยไม่งามก็จะแต้มเก็บแต้มอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวจะทาแลกเกอร์ทับก่อนสักสองเที่ยวนะครับ โอเคครับ